ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ในชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ เหมือนคุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่ คุณกำลังอยู่นิ่งๆ และคุณกำลังโดยสงบของคุณ แต่ต้องบอกว่าจังหวะสเต็ปนี้คุณฟ้าเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรหลังจากที่คุณซุ่มและเงียบ แล้วก็ที่ซุ่มเงียบเนี่ยไม่ใช่ไม่คิดนะ หรือที่แซงว่าทำสนุก ร่าเริงก็ไม่ใช่ว่าข้างในไม่ทุกข์เห็นไหมสิงห์เป็นอย่างเงี้ยสิงห์ทำอะไรที่มันตรงกันข้ามเพราะด้วยเหตุที่เขาเป็นราศีที่ค่อนข้างมีพลังและก็ค่อนข้างเข้มแข็งแต่จะบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้เขาจะรู้สึกเลยว่าเขาเข้มแข็งมากขึ้นใครที่เป็นลูกหลานในสายของ เทพฮินดูในการบูชาพระแม่อุมานะคะให้บอกเลยขอพรกับท่านมากๆในเรื่องของการงานนะคะคุณจะมีความเจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นจะได้ เริ่มต้นงานใหม่นะใครที่รอคอยเรื่องงานอยู่ตกงานอยู่ 2 ได้รับข่าวดีใครที่รอคอยเรื่องข่าวดีอยู่ฟ้าจะเปิดหรือก่อนหน้านี้เจอแต่เรื่องราวที่โหดร้ายข่าวไม่ดีเลยช่วงสัปดาห์นี้จะเริ่มฟ้าเปิดและรู้สึกตัวเองอ่ะเจริญรุ่งเรืองก้าวไปข้างหน้าและเห็นจุดหมายปลายทางที่ดีเจอคนที่ดีหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ เป็นสัปดาห์ที่คุณต้องลุกมาจากการที่คุณนอนสงบนิ่งและนอนอย่างนี้จะเรียกนอนกลางวันเนาะ <laughs> เรียกว่าเป็นการนอนกลางวันคือพักสักงีบนึงมันล้าแต่เอาละช่วงสัปดาห์นี้พร้อมที่จะสปีดตัวเองมาลุกขึ้นนะ เขาเรียกว่าดูแลตัวเองให้ดีนะคะเสื้อผ้าหน้าผมทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ออกไปเฉิดฉายแล้วก็ออกไปในที่สาธารณชนออกไปโชว์ผลงานสเต็ปให้เต็มที่เพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์อะไรก็แล้วแต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีการก้าวผ่านทุกปัญหาอุปสรรคและก็จะเติบโตขึ้นแบบงามสง่าต้องบอกว่างามสง่าจริงในชาวราศีสิงห์นะคะก็ยังไงก็แล้วแต่ ใครที่ป่วยไข้อยู่ในชาวราศีสิงห์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มเจอยาดีหมอดีแล้วก็ได้ มีโอกาส ที่เขาเรียกว่าจะหายหรือเขาเรียกว่า เป็นโรคอยู่แต่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกตินั่นเองและจิตใจเราก็จะถูกฟื้นฟูอย่างดีขึ้นนั่นเองนะคะในชาวราศีสิงห์นะคะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต